ค่ะก็คือให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเรื่องนี้เลยค่ะว่าหลังจากที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะที่ตลาดหนองมนแล้วก็ชายหาดบางแสนเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณสุชาติก็บอกว่าในพื้นที่ภาคตะวันออกที่จะรับผิดชอบเนี่ยพอไปเช็คกระแสแล้วเนี่ยกระแสตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะโดยเฉพาะเรื่องของกระแสของรวมไทยสร้างชาติในพื้นที่ภาคตะวันออกทุกคนเนี่ยรักลุงตู่เพราะว่าลุงตู่เนี่ยทำงานให้กับประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนก็มองว่าอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะในการทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองทำเพื่อประชาชนเป็นหลักไม่ได้ทำเพื่อครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนะคะขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังบอกว่าที่ผ่านมา8 ปีไม่มีเรื่องของการทุจริตไม่มีการฉ้อโกงอยู่ได้แบบนี้เนี่ยเพราะว่าลุงตู่เนี่ยทำจริงนะคะแล้วก็ยืนยันว่าไม่กดดันเลยถ้าจะต้องหาเสียงในพื้นที่ภาคตะวันออกของคุณสุชาติชมกลิ่นก็ว่าแบบนี้
ครับเอาละนะฮะก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าถ้าไปลงพื้นที่ภาคตะวันออกจะเป็นอย่างไรเวทีปราศัยใหญ่ภาคตะวันออกจะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันนะครับ